ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีอ่า เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดเก้า ครับ เครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี เป็นดั้มเกษตรนะครับตัวนี้ คันนี้ยาว สี่เมตรห้าสิบ ครับ กว้าง สองเมตร ยี่สิบ พร้อมใช้งานเลยครับ ภายในครับ เบาะ สวยครับ อุปกรณ์ครบ ภายในคัสซีสวยตลอดเส้นครับ ไม่มีปะ ไม่มีดำ สวยตลอดเส้น ช่วงล่างเป็น เอฟ บี อาร์ ครับ ช่วงล่างใหญ่ เป็นกระบอกดำใหญ่ครับ แกนใหญ่ ใครหาอยู่ครับ ตัวนี้ วิ่งมันวิ่งอ้อยครับผม พร้อมใช้งานเลย เอกสารพร้อมโอนนะครับ หาสุขมารอบคันครับ นี่เป็นบังฝุ่นใหญ่ ภายใน คอกสูงเมตรเก้าสิบนะครับ ท่านใดหาใช้งานอยู่ครับ รถยืนทรงสวย ไม่เบี้ยวไม่บิด ครับผม ท่านใดหาอยู่รีบๆเลยครับ เครื่องดีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ร้อยยี่สิบ แรง ฟังเสียงเครื่อง เครื่องติดง่ายครับ พร้อมใช้ รถพร้อมใช้ ไม่มีไอระบายครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอ ท่านใดหาอยู่ครับ สวยๆเลยคันนี้ ชมรถที่อำเภอบึงสามพันนะครับ มันฝุ่นใหญ่ สวยครับ สนใจโทรมาครับ ศูนย์แปดสองแปดหกเจ็ดสี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ